นี่ครับพามาเที่ยวตลาดในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ตลาดป้าข่อย เห็นปะครับ ใส่ละโอ้ยมาผีก้อนแน่นี่แนะนำก่อนแน่นี่
ตลาดปลาข่อย
ป้าข่อยเนาะโอเคอยู่
ปลาเจ้าของนี่แหละครับ
<laughs> พามาเดินตลาดป่าข่อยครับมื้อนี้พี่หนุ่ม
ครับผมครับผมปลา เราไปเดินตลาด
มันเป็นเขตไหนครับในเชียงใหม่นี่
อันนี้เขตแม่ริมครับผม
แม่ลิง
แม่ริม
แม่ริม
ครับผมแม่ริม
ไปครับ เบิ่งว่ามีแนวกินคือบ้านภาคอีสานเฮาบ่ครับ มีเคฟครับ นี่ครับราคาอาหาร ภาคเหนือครับ อันนี้50 บาทเด้นี่ ถั่วหยังขึ้นหน่วยใหญ่เลยมีมันฝรั่งพร้อม ซิมได้บ่ครับเนี่ย
โอ้นี่ครับ
ว้าว นี่ดิมะกระทกโลกครับ
มากระทกโลกครับผม
เนี่ยครับเอาซิมได้ครับเดี๋ยวขอซิมมึงก่อนนะครับ
นี่นะครับ นี่แหละสมด้วย
สมแต่ว่าหอมดีมาก เอาซิมก่อน โอเคเอาได้บ่ายละเดี๋ยว <laughs>
เฟอร์ครับผม
ขอบคุณครับไหนซิม แต่มากเอาขึ้นไปที่เดิมโอ้ผักสวยสะอาดมากครับ เดี๋ยวแม่ค่ะขอบคุณมากๆครับ นี่ครับเอกลักษณ์ภาคเหนือต้องสไตล์แบบนี้ครับ60 บาท ข้าวสารครับให้เบิ่งราคาข้าวสาร ให้เบิ่งไก่ต้มน้ำปลา แม่นบ่ครับแม่ค้า ตัวเท่าไหร่ครับผมขายเป็นตัว
140เจ้า
140บ่ครับ
ป้าแม่เคยซื้อมาป้าป้าพิมพ์เหมือนว่าให้ใส่ชูรสอะไรนะ
ให้เบิ่งข้าวแกงครับอาหาร ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เอาไว้แล้ว
<laughs> โอ้โทษครับผม2 ฝัก 20นะครับสุดยอดมาก
อย่างเจ้า
เขาจะทายความงามของอาหาร
คะ
ครับ
อ๋อได้
ข้าวต้มเหรอครับนี่ เขาเรียกอะไรครับ
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มเนาะครับเนาะ
ค่ะอันนี้ขนมจ๊อกเจ้า
อันนี้ ขนมยังครับ
อันนี้ขนมจ๊อกขนมเทียนค่ะคนเมืองเรียกขนมจ๊อกเจ้า
ขนมเทียนเนาะ อ๋อขนมจ๊อกข้าวขอบคุณครับผม
เจ้า
น่ากินครับ ทอดหมู ไปไหนครับ ไปคุยกันนะครับ โอ้หลากหลายครับจักสิเบิ่งร้านใด
<laughs>
<laughs> 5 บาทป่ะครับนี่
ครับ
โอ้ผัก5 บาท
พัก <laughs> อันนี้5
อันนี้เลยครับนี่
บาทหมดเลย
ขนมจีนไหมครับ
ขนมจีน
ครับผม
อันนี้ใส่น้ำขายไง
อ๋อครับ
ใส่น้ำขายต้องใส่ถุงไว้รอ
โอเคครับโอเคครับกำลังเริ่มขายนะครับเนาะ
น้ำจะมา <laughs> ครับกำลังเริ่มครับ
แคบหมู ครับ ใบตองก็ขายเลยครับ สุดยอดมาก นี่ครับออมไซเอียนแซ่บได้เลยครับมะระขี้นก ครับผม แล้วก็มีปลาทูครับหน้างอคอหัก ครับผม <laughs> แล้วก็มีใบกะเพราบานๆครับหอมๆสุดยอดมากครับ คล้ายๆแถวตลาดบ้านผมนะครับ ครับปกติดีครับ ครับ เหมือนกันครับกับแถวบ้าน ในเบื้องตีนงัวครับ กิโล200ขีดละ20 บาท ถุง50ครับเอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็กนี่สุดยอด มันเป็นงัวป่ะครับแม่ ครับ นี่ครับตลาดแถวเชียงใหม่ครับต้องมาสัมผัสครับ สมผักก็มีครับสมผัก15 บาท อันนี้ขิงซอย นี่ครับเขือเทศ5 บาท สุดยอดมาก นี่แบบนี้ใส่ส้มตำแซ่บครับ จะเปรี้ยว พวกนี้ใส่ยำ
15 บาทเจ้า เอาเจ้าบาทเดียวนะคะ
และพริกแกงตลาดครับที่แซ่บมากเลย อู้
เอาเลยตามสบาย
ครับผม คะน้าครับให้เบิ่งคะน้ามัดงามๆ5 บาท เอ้ามี3ต้น แล้วงามครับสวย พี่เพชรได้แล้วบ่เสื้อ เอ้าบ่มีบ่มีกระเป๋าข้างนอกที่เป็นลายงามๆที่แรก แม่น หม้องใดน่าสนใจ
นะครับ โลนึง
ให้เบิ่งกระเทียมครับ60 บาทนะครับนี่ ได้เยอะเลย อันนี้กีบใหญ่50 บาท หอมแดงครับอ๋อหอมแดงก็ถูกแท้เท่าไหร่ครับนี่
อันนั้น20 บาทจ้า
20 บาทเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดครับ
110 บาท
<laughs> สุดยอดเลยครับ แยกเป็น10 บาทก็มีครับ10 20พริกแห้ง หมูปิ้งครับ อันนี้อิหยังเนาะครับนี่
ตำกุ้งครับ
โอ้ ป่นกุ้งครับ ตำกุ้ง
เจ้า
20 บาท ก้อยกุ้งเหรอครับประมาณตำกุ้ง อันพวกนี้น้ำพริกครับ นี่ครับตำมาเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับยอดมะกอกก็มีขายครับ กับก้อยกุ้งเมื่อกี้นี่เข้ากันเลย ปลาทับทิมครับ ตัวละ85 บาท
ลองกองค่ะ
ลองกองบ่ครับ
ลองกองครับถ่ายรูปไปทำไมครับ
<laughs> ไปลง YouTube ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม ชิมได้บ่ครับนี่
โอ้ชิมโลดอยู่ทางใดในบ้านเดียวกันสิเนี่ยฮะ
ชิมได้ อยู่ อั่นกาฬสินธุ์ครับ
โอ้พี่อยู่ชัยภูมิโคราชชัยภูมิไม่ไกลกันเอาไปลงเห็ดหยังเอาไปลงเห็ดจังไดล่ะอ้าย
บ่ครับ ครับขอบคุณนะครับ เอาไปลง YouTube เหรอครับ ให้คนเบิ่งนี่แหละครับ ไปลงเป็นรายการ
ตลาดนี่ รายการหยังค่ะ
เล่นกินเที่ยวไปพิมพ์เบิ่งนะครับ Luk Esan เล่นกินเที่ยว
จ้ะ
เห็นแม่ค้าสวยๆอยู่ไสก่อนครับอยู่ไสก่อน
ของพี่ว่าง อ๋อแม่ค้าคนอีสานคือกัน พี่อยู่อันอยู่จตุรัสชัยภูมิ
ชัยภูมิ อ๋อครับ
อันว่าแม่นหยังแตะกอนขายทุเรียนเนาะ
บ่ครับ
ปีที่แล้วขายทุเรียนซื้อทุเรียนฟรีมังคุดหมดไปแล้วหมดฤดูไปแล้วพี่บ่ขายแล้วพี่งัดบ่ไหวพี่เมื่อย
ปีนี้เด้ โอ้ยแนวมันขายดี
เอามันขายดีแม่นอยู่แต่มันเมื่อยเฮ็ดคนเดียวอะมื้อนี้ 300โลนึง
ครับ ว้าสุดยอดมากครับ
ว่าจะหมดละจ้ะ
เจ๊แม่ค้าใจดีครับสุดยอด
เลยเจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มีแบบมีออนมาครับ30 บาทลูกหนึ่ง ครับผักชีไหมต้มแล้ว หนังไก่ทอดครับ ขอเก็บบรรยากาศเลยครับ
ถ่ายกล้อง
<laughs>
มันไม่อยากจะไป
หมากมังกรก็มีครับ อันนี้เอิ้นน้ำตาลอ้อย น้ำอ้อยป่ะครับ น้ำอ้อยครับ 20 บาท สุดยอดมากครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลไม้สวยๆครับ อันนี้เห็ดครับครบเบิดเลย เห็ดหูหนู บวบ ลันเต่า เห็ดนี่ไปรับมาได้ไสครับ ซื้อมาได้ไส
กลับมาใหม่ค่ะ
บ่ครับพ่อเองอยู่บ่ครับ
ฮะ
พ่อเองอยู่บ่ รับมาเนาะครับเนาะ ครับเอาไปหมกใส่ไข่แซ่บมากครับเห็ดพวกนี้ เห็ดเข็มทอง
ค่ะใช่
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยังครับคุณผู้ชม
ออเรนจีค่ะ
ออรินจิอันน้อยๆเดี๋ยวครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันแต่ว่ามันดอกน้อย
ค่ะใช่
โหหลากหลายมากครับตลาดนี้ ตลาด ปลาข่อย พาชมตลาดปลาข่อยครับ
ที่แท้อย่างนะเจ้า
<laughs> ไทยบรรยากาศขอชิมได้บ่ครับนี่
ดิบค่ะ ยังบ่ซุกดิบ
ดิบบ่ครับนี่ กินบ่ได้บ่ครับดิบนี่
กินบ่ได้ถ้ากินได้ก็
เอาไปต้มมันบ่ครับต้องเอาไปต้มก่อน
อาจจะไปต้มก่อน
ขอบคุณครับ โลละ20 บาทปลูกเองบ่ครับ
รับมาค่ะ
รับมาบ่ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับทุนไปกินกับตำบักหุ่ง กับละ5 บาท ครับ ขอถามนะครับจักบาทครับมัด20 บาท หน่อไม้ไร่เป็นบ่ครับ เขาเอิ้นหน่อไม้หยังครับ ไร่บ่ครับ
นอไล่จ้ะ
หน่อไร่ครับผมขอบคุณครับ <laughs> โอ้นี่ครับนี่คือของอีสานบ้านเฮาเลยครับ ยอดมะขามอ่อนมะกอก กระเจี๊ยบ
ยังไม่เอาไป ไปไปลงไปไปไป
ครับมีผักสดๆหลากหลายมากเลยครับตลาดในเมืองนี่สุดยอดอีหลีครับ
ตลาด ด้านนอกเก็บจากบ้านมา
บ่ครับ โอ้นี่ครับเก็บจากบ้านมาเลยบ่ครับ
เจ้า
อันนี้เขาเอิ้นหยังครับ
ตูน
ตูนบ้านผมเอิ้นทูน กินกับส้มตำเนาะครับเนาะ
แกงไข่ปลา
แม่นแกงบอกแกงส้มก็ได้ครับนี่ครับพ่อกับแม่มักคักยอดบักอื้อ <laughs> นี่มะขามอ่อนพร้อมครับ มะขามน้อย ขอบคุณครับ
อย่างน่ะ
<laughs>
ใส่น้ำพริกค่ะ
ทายไปยั่วน้ำลายคนครับ
ฮะ
ทายไปยั่วน้ำลายคน
อยู่น้ำลาย
ครับ
ให้ไปออกทีวีบ่
บ่ครับเป็น YouTube ครับลงช่อง YouTube
อ๋อ
น้ำพริกอีหยังครับแม่แนะนำหน่อย
อันนี้แจ่วบอง
แจ่วบองเนาะครับเนาะ
อันนี้น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าโอ้สไตล์อีสานเลยตัวนี้
จ้า
แซ่บมากเลยล่ะครับนี่
แซ่บค่ะ
ขอชิมหน่อยบ่ครับ
ได้ค่ะ
เป็นรักบักทั่วแม่เลย
ซิมเลย ซิมโลด
บ่อยากชิมแจ่วบองมั้งครับ
เออซิมเลย
ครับ ครับ
ใช่เอาไปอย่างนอนี่เนาะ
<laughs> แม่เข้าไปเบิ่งย้อน Luk Esan เล่นกินเที่ยวเด้ออยากเห็น
ไม่ใช่ล่ะ
แจ่วบองคือบ้านผมเลย พิมพ์ใน Google เดี๋ยวก็เห็นเองครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะว่าเที่ยวตลาดเชียงใหม่ ตลาดชื่อว่าหยัง
ตลาดปลาควายใต้ปลาคอย
ปลาข่อย ปลาคอย
ปลาควายใต้
<laughs> ครับผมปลาคอยใต้เนาะ
กลัวอย่างกะ
ขอบคุณครับ
แซ่บบ่
แซ่บมากสุดยอดเลยครับขอบคุณมากๆเลย
ฮะ เพิ่นถาม
เอาไหมครับ Luk Esan เล่นกินเที่ยว ครับครับผมลองเข้าไปพิมพ์เบิ่งครับเป็นอาหารอีสาน ขอบคุณครับ ครับผม มาเที่ยวตลาดได้มาเที่ยวเชียงใหม่ครับเพิ่งได้มาครั้งแรกเลยอยากถ่ายบรรยากาศไปเบิ่ง อันนี้ไส้กรอกอีสานครับที่เชียงใหม่ก็มี พอขาก่อนจักหน่อย
ว่าดอกว่าค่ะ
<laughs> มีเป็ดครับเป็ดย่างเป็ดตุ๋น ไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับ ปลาข่อยใต้ เจ้าสิมีอั่นผักสดๆหลากหลายมากเลยครับสุดยอด ผักบุ้งกับตุ้นนี่หลายครับแล้วก็มีบักมี่อ่อนไว้ถ้าตำ เดี๋ยวถามแม่ค้าหน่อยก่อนนะครับ ขายจั่งใดครับบักอื้อน้อยจั่งซี้
อันนี้กิโล30 บาท
กิโล30 บาทเนาะครับเนาะ อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังครับ
อันนี้หมากอะไรนะ
คือบักเฟียงนี่ผมว่าหมากน้ำแอ่ว
น้ำแมว
มันกินคืออั่นหมากอัน สีดาบ่ครับฝรั่งบ่คล้ายๆกันบ่ครับโอ้สุดยอดครับเพิ่งเคยเห็นครับครั้งแรก อันนี้ผักอิหยังอันเอิ้น
ผักกาดลองเค็ม
ฮะ
ผักกาดลองเค็มค่ะ
ลองเค็ม ถ้าบ้านผมเอิ้นผักกาดเขียวปี เฮ็ดส้มผักเนาะครับเนาะครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมากเลยครับของทะเลก็มีครับ มีซาลาเปาด้วย ครับของโปรดต้มหน่อไม้ หน่อไม้สดก็20 บาทครับไปแกง คนหลายมากครับ คนเยอะ
เปียกแน่ เปียกกันทั่วหน้าแน่
ขายจั่งใดครับหมากกันหมากลิ้นไม้นี่
อันนี้15เจ้าอันนี้10 บาทเจ้า
อ๋อครับ
ใหญ่
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังครับนี่
ผักแปมเจ้า
ผักแป้น
ผักแปม
เฮ็ดหยังกินครับผัก
มีกับลาบแล้วไปแกงเจ้า
อ๋อครับ อันนี้ผักกูดบ่ครับ
ผักกูดเจ้า
อ๋อคือสวยเลยครับจักบาทครับนี่จั่งซี้
ฮะมัด10 บาท
10 บาทบ่ครับ อันนี้เขาเอิ้นหน่อไร่บ่ครับนี่
ครับหน่อไร่ครับ
แถวบ้านผมนี่บ่ใหญ่ส่ำนี้เขาเจ้าไปเก็บมามีแต่หน่อน้อยๆ <laughs> ดับแนวเบิดครับแถวบ้าน
เจ้า
ครับ ให้เบิ่งปิ้งปลาเข็งครับ เข็งย่างหอมๆ ให้เบิ่งแม่ค้าคนสวยก่อน ยิ้มหวานหน่อยครับ <laughs> นี่ปิ้งกบครับ อันนี้เขาเอิ้นถั่วปีแม่นบ่ครับ <laughs> เห็ดบด ผักติ้ว นะครับ หน่อไร่สิหลายเป็นตาแซ่บพร้อมครับ กินกับส้มตำบักหุ่งเรานี่ โอ๊ย ตาย เฮ้ย เมาแล้ว สิได้ซื้อให้แม่ค้าแล้วครับบัดนี้นี่ ตกพื้นแล้ว ขายเห็ดขายหน่อไม้สุดยอดมากครับ เตรียมไว้จั่งซี้ขายจั่งใดครับ ไว้แต่เฮ็ดหยังนี่ครับ
10 บาทข้าวเสียงแค่จ้ะ
แกงแคบ่ครับ คือครบเลยบ่ครับนี่ คันไปแกงแคนี่ ครับผม <laughs> ผักแกงแคครับผม ครับ
แกงแค
บักอึครับ บักอึ 20 บาท เป็นตามันดี <laughs> แม่ค้ายิ้มต้อนรับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ของหวานครับ มีอ้อยขายพร้อม ขายจั่งใดครับนี่แม่ 15 บาท กินยากผมว่า
ให้ปอกให้ไหม
<laughs> บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง ขอบคุณครับ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังครับเนี่ย ถ้าเขาจะไปคั่วแหมไก่นี่ต้องซื้อผักอันนี้บ่ครับ
ใบยอ
ใบยอบ่ครับ ต้องใส่อันนี้บ่ครับ
ห่อนึ่ง
แกงอ่อม
แกงปลาดุก
โอ้ ครับผม
อร่อยนะเธอ
ครับ ขอบคุณครับ อิหยังครับนี่เขาเอิ้นถั่วหยังครับ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ถั่วแระ
ถั่วแระบ่ครับ นี่ครับ มันสิเป็น
ชิมดู อร่อย
บ่ครับ
มัน
บ่ยึงบ่ครับ
ไหนเจ้า อร่อย อร่อย
<laughs> อร่อยอีหลีครับ มันๆ ดี
มันๆ ดี
ขอบคุณครับ โอ้ ชะอมแหม ผักขาแหม งามมากครับ ไร้หนามอยู่บ่ครับนี่ โอ้ บ่มีหนามบ่
จ้ะ มีหนามก็มี
ครับ
60 เจ้า น้องมาลูกมา
ทอดจั่งใดคือสวยเลยครับ แคบหมูนี่ แม่นแคบหมูบ่ คือหนังหยังครับ ครับ สวยมากเลย 25 บาท บ่เคยเห็นแคบหมูที่ใหญ่ขนาดนี้จักเทื่อครับ สุดยอดมากครับ 25 บาท ซื้อเลยครับ ของ เอานี่ครับ ได้แคบหมูครับ มันสวย มันเอาไปแกล้มเหล้าครับ <laughs> ครับทอดได้กรอบได้ ยิ่งใหญ่มากเลยครับแคบหมูเพิ่งเห็น อันนี้น้ำพริกยังครับนี่
น้ำพริกแต่แดงเจ้า
น้ำพริกตาแดง
15 บาทลำนะเจ้า
บ่เคยกินครับ <laughs> เคยกินแต่แจ่วปลาแดก ขอบคุณครับ โอ้มีปูนึ่งพร้อมครับ อันนี้เฮ็ดจั่งใดครับนี่คือจั่งเอา
ปูอ่องเจ้า
ปูอ่อง
เจ้า
เฮ็ดจั่งใดครับ
เอาจิ้มข้าวเหนียวเอา มันปู
อ๋อ บ่มีครับบ่เห็นครับ
ปูอ่อง
ปูอ่อง
ปูจิ้มข้าวเหนียวอร่อย
อ๋อปูอ่องเนาะครับเนาะ จักบาทครับนี่
20 บาทเจ้า
20 บาทบ่เอาไปซิมอันหนึ่งครับ บ่ต้องใส่ก็ได้ใส่ถุงเดียวกันก็ได้ครับใส่ผมนะ
ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มจิ้มอร่อยมากเลย
ครับลองซิมปูอ่องเบิ่งครับขอบคุณครับ โอ้มีอั่น ทั้งตอพร้อมครับ ขีดละ60อาหารหากินยากครับซิมได้บ่ครับแม่ขอ
จิ้มเลยจิ้มเลย
ครับ ตัวต่อครับ โอ้แซ่บ มันๆครับสุดยอดมากเลย ขอบคุณครับ
ปลาลินนะถ้าคุณเอามา มี นี่เป็นปลาเล็ด
อยู่ฝั่งข้างผมก็มีครับพวกผลไม้
อีปลาเดียวมันปลาลินหน้าที่ไหน
ปลาไหลอยู่นี่ขายจั่งใดครับ
อันนี้มันเป็นกิโล
เป็นกิโลบ่ครับโลกี่บาทครับ
ขีดละ กิโลปลายนี่ก็กินอ่ะเอา300หมดอ่ะ
300เลยบ่ครับนี่แต่ว่ากิโลปลายบ่ครับนี่
โลปลายเกือบ2 ขีด
โอ้ได้เมนูแล้วครับได้
อันนี้บอก
อันนี้เด้อครับโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพลาดแล้วนี่ไปเอาเมนูใหม่ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยว
อันนี้ถูกกว่าอันนี้100 ปลาย
สุดยอดมากครับ
อันนี้ แบงค์130
130 บาท สุดยอดครับแล้วก็มีที่หายใจครับ
มีอ่ะนั่นน่ะ
ครับ
5 บาท บาทเจ้า
นี่ครับผักหม
ของผม10 บาทค่ะ
10 บาทครับผักหมนี่
เจ้า
สุดยอด <laughs> เยี่ยมมากครับ
พักผม10 บาท อ๋อมัด5 บาทค่ะ
แม่ค้าน่ารักทุกคนเลยครับยิ้มหวานดีสุดยอดครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
มีขายการ์ตูนพร้อมครับ
ได้
ขายได้ดีบ่ครับ
กำลังเอามาขายวันแรก
อ๋อครับส่วนมากมีคนเบิ่งแต่ในโทรศัพท์แล้วมันขายยากจักหน่อยแต่ว่าไว้แต่สะสมอะดีเลยครับการ์ตูนเก่าๆแต่คนมักคือผมมักเบิ่งคักแต่น้อยๆสมัยนั้นบ่มีอินเทอร์เน็ตซุมื้อนี้
ลูกสาว
กลับไปแล้ว
กลับแล้วบ่ครับไป เดี๋ยวย่างตรงไปนี่เลยครับครับ เบิ่งอั่นพริกก็ต้องเผาขายนะครับซุมื้อนี้
เจ้าเอาพริกเอาเกลือค่ะเอาพริก
เผาเกลือเลยบ่ครับ
ครับ
คือเราไปฮอดตำเลย
ตำเลยเลย
ง่ายๆ
ตำก็มีครับ
ครับผม
โอ้
โอเคครับไปเดี๋ยวจะคำก่อน โอ้ยเบิ่งผักบุ้งยักษ์ก่อนครับ อันนี้มัก ไก่ครับ ไก่บ้านไก่บ้านขายตัวเท่าไหร่ครับ
ไอเอาเลยไอ้ข้างหน้า106ลูกอันนี้180ลูก
อันนี้180อันนี้ 160
จ้าอันนี้ 170ลูก
ไก่บ้านเลยป่ะครับนี่
ครับผม
สุดยอดครับ นี่ครับผักบุ้งยักษ์
หรือไอ้จะเอาไก่แก่ลูก ซอล่ามันร้องไห้เนี่ย
สตอครับ20 บาทเดี๋ยวผมขอเบิ้งมัดนึงได้ป่ะครับ20 บาทสิซ้ำใดนะสตอภาคเหนือเนี่ยครับ ชิมได้ป่ะครับนี่ <laughs> ชิมสตอขออนุญาตว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังครับขอ โอ้ขอบคุณครับ ชิมสตอครับสตอเอาไม้ใส่ครับนี่ แซ่บก็ผักเกษตรบ้านผมอีก สุดยอดมากชุมพร สุดยอดครับ ครับมีอันบัว ขอบคุณครับ โอ้ยย่านแต่บ่ไปเถอะเว้ยไป
ไปทำกับข้าวนะ
บอกครับเดี๋ยวลักๆบักอันนี้ให้เข้าก่อน <laughs> แม่ค้ามองหน้าเลย เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่ารีบเพจกับเขาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ